โอเคครับ โอเคครับ มา สวัสดีครับ สวัสดีครับ สำหรับชาวราศีเมษนะครับ ชาวราศีเมษ คือผู้ที่เกิดในเดือนเมษายนนะครับเรามาฟังคลิปนี้กันนะ คลิปนี้เป็นคลิปความรักนะครับ ความรักโดยเฉพาะสำหรับชาวราศีเมษในช่วงครึ่งปีหลังปี 2560 คือถ้าใครอยากดูแบบเต็มๆนะ ถ้าใครอยากดูแบบเต็มๆ ก็ขอให้ย้อนไปดูคลิปเก่าของผมนะครับ คลิปดวง ครึ่งปีหลัง 2560 ราศีเมษ ออกมาแล้วนะครับ การงานการเงินความรักครบ นะ ให้ย้อนกลับไปดูคลิปหลัง ให้ย้อนกลับไปดูคลิปก่อนหน้านี้นะครับ ส่วนคลิปนี้เป็นคลิปความรักอย่างเดียว ความรักอย่างเดียวนะครับ ไม่เกี่ยวกับเรื่องอื่นนะครับ เพราะว่าบางคนก็ขี้เกียจดูนะครับ ไม่ขี้เกียจ บางคนก็ไม่ได้สนใจเรื่องอื่น บางคนสนใจเรื่องการงานการเงิน แต่บางคนสนใจเรื่องความรักอย่างเดียว เราก็ขอเอาคลิปง่ายๆสั้นๆมาให้ดูนะครับ คือแยกออกมาแหละ ก็คือแยกออกมาจากคลิปนั้นแหละ ความรักราศีเมษ เป็นเช่นไรนะครับ ครึ่งปีหลังนับจากนี้ คืออยากให้ใช้วิจารณญาณในการรับฟังด้วยนะ กลัวเหมือนกันนะครับ บอกตรงๆว่ากลัวเหมือนกันว่า บางคู่ที่ยืดเยื้อมานาน มีปัญหามานาน หรือมี คลื่นใต้น้ำมานานนะ กลัวว่าคราวนี้ทะเลมันจะแตกนะครับ คลื่นใต้น้ำอ่ะมันบางทีมันปั่นขึ้นมาเป็นคลื่นสึนามิ เป็นคลื่นอะไรใช่ไหมล่ะ แต่คราวนี้ผมกลัวทะเลมันจะแตกเลยนะครับ แตกตุ้ม พื้นทะเลแตกแล้วน้ำหดไปหมดอ่ะ เหมือนในหนังอ่ะ คือน้ำไม่เหลือเลย เข้าใจไหมว่าผมจะพูดถึงอะไร คือระวังการทะเลาะวิวาทนะครับ ระวังปัญหาคาราคาซังที่ยืดเยื้อมานานจนคุณ สุดทนและเต็มกลืนและไม่ว่าจะอะไรก็ตามแต่ที่เกี่ยวข้องกับเรื่องความรักปัจจัยแวดล้อมหรือสิ่งต่างๆที่แฟนคุณทำหรือเป็นสิ่งที่ตัวคุณเองทำด้วยก็ได้อันนี้เราไม่ได้โทษแฟนคุณอย่างเดียว บางทีเราก็ต้องมองตัวเราเองด้วยนะครับ เพราะว่าบางทีไพ่เนี่ยมันไม่ได้บ่งบอกถึงตัวตนของ เจ้าของดวงโดยเฉพาะ แต่มันอาจจะบ่งบอกถึงสิ่งที่เจ้าของดวงอาจจะได้เจอด้วยนะครับ คือบางทีถ้าสมมติว่าปัญหาไม่เกิดจากเรา ปัญหาก็น่าจะเกิดจากแฟนเราอะ ระวังอะไรที่คาราคาซังมานาน แฟนคุณแอบมีกิ๊กไหม แฟนคุณทะเลาะกับคุณบ่อยไหม แฟนคุณมีปัญหากับคุณไหม หรือว่าอะไรที่มันขัดแย้งกันมานาน สั่งสมมานาน หรือตัวคุณได้สร้างปัญหาอะไรไปไหม ตัวคุณแอบมีแฟน แอบมีกิ๊ก แอบมีเมียน้อย แอบมี ผัวที่ไหนอีกหรือเปล่า หรืออะไรยังไงเงี้ย ถ้าปัญหาคาราคาซังมาแบบเนี้ย ระวังช่วงครึ่งปีหลังสำหรับชาวราศีเมษ ระวังมันจะถึงจุดระเบิดนะครับ อย่างที่ผมบอกไง คราวนี้มันจะไม่ใช่แค่คลื่นใต้น้ำแล้ว คราวนี้ทะเลมันจะแตกนะครับ แล้วจะไม่เหลืออะไรเลย นะครับระวังไว้ให้ดีนะ ระวังการทะเลาะวิวาทกันอย่างรุนแรง ระวังจุดสิ้นสุดของความรัก ระวังความรักที่ต้องทะเลาะขัดแย้ง ถ้าสมมุติว่าครึ่งปีแรกเนี่ยใครคบหากันมานาน แล้วไม่ทะเลาะเบาะแว้งไม่มีปัญหาอะไร จะมีบ้างก็เล็กน้อยแค่ลิ้นกับฟัน ระวังบางคู่นะครับ อันนี้ผมพูดถึงในแง่ดีนะ ในแง่ที่ดีขึ้นมาหน่อยนะ คือบางคู่อาจจะทะเลาะกันด้วยเรื่องไม่เป็นเรื่อง หรือมีเหตุผลปัจจัยแวดล้อมต่างๆ ที่มากดดันชีวิตคู่ของคุณทำให้คุณต้องมีความขัดแย้งกับคนรัก หรือคนรักเอาเรื่องขัดแย้งต่างๆ มาให้คุณ มันเป็นได้ทั้งสองรูปแบบนะครับ เลยขอเตือนให้ระวัง คือถ้าสมมติว่าใครยังแข็งอยู่ ใครยังแข็งแรงอยู่ ใครยังรักกันมั่นคงอยู่ คบหากันมานาน หรือเข้าอกเข้าใจกัน ต่อให้ไม่ต้องคบหากันนานก็ได้ ถ้าเข้าอกเข้าใจกันและรักกันจริง ขอให้ประคับประคองให้ผ่านปีนี้ไปให้ได้นะครับ เพราะไพ่ ความรักของชาวราศีเมษในช่วงครึ่งปีหลังเนี่ย มันมีรอยร้าวบางอย่างอยู่ มันมีการแตกแยกหรือมีการทะเลาะวิวาท ขัดแย้งบางอย่างอยู่ บางรายถ้าไม่แข็งจริง ถ้าไม่ทนจริง มีโอกาสบางคู่มีโอกาสเด้งออกจากกัน ผมไม่รู้หรอกว่าด้วยสาเหตุอะไรนะครับ ปัญหาของคนนะมันมี108,009ผมคงอย่างไม่ถึงหรอก ผมไม่ได้เป็นหมอดูเทวดาขนาดที่จะได้ไปรู้ว่าชาวราศีเมษ ในทุกวันนี้ อยู่กับแฟนเนี่ยมีปัญหาอะไรกันบ้าง เพราะคนมีเป็น 70-80 ล้าน ผมไม่รู้หรอกนะครับ ก็ดูดวงไปตามหน้าไพ่นะครับ ไพ่มันออกมาแบบนี้ บางทีไพ่มันอาจจะออกมาแนะนำเราก็ได้ ให้เราตั้งสตินะครับ เพราะชาวราศีเมษเป็นคนเป็นเดือนร้อนนะครับ คืออารมณ์รุนแรง บางคนก็ถ้าบางคนเป็นคนเงียบๆนะ ไม่ค่อยพูดอะไรนะแต่ถ้าโมโหขึ้นมามันน่ากลัวนะครับสำหรับชาวราศีเมษเพราะว่าเขาเกิดเดือนร้อนเขาค่อนข้างใจร้อนนะฮะก็อยากให้ใช้เหตุผลในการพูดคุยในการเจรจากันนะ บางกรณีบางคน ถ้ามีปัญหามือที่3รัก 3 เศร้าได้แตกแน่นอนนะครับผมคิดว่าครึ่งปีหลังเนี่ยถ้าใครมีปัญหารัก 3 เศร้าอยู่ถ้าไม่ความแตกก็หัวแตกนะครับไม่แฟนคุณก็คุณนะครับผมบอกผมกล้าพูดเลยเพราะว่าไพ่มันออกมาเนี่ย มันชัดเจนถึงเรื่องการแยกทางมากนะเรื่องการจบคือไม่ว่าคุณจะจบกับแฟนตัวจริงของคุณหรือว่าคุณจะจบกับกิ๊กของคุณ กับมือที่3ของคุณแต่มันจบแน่ครึ่งปีหลังสำหรับชาวราศีเมษ ดีไม่ดีจบแบบมีคนแตกนะครับแอนตาซินไม่จ่ายด้วยนะครับไม่หัวแตกก็หน้าแตกอะนะหน้าแตกนี่ไม่ใช่หมายถึงว่าหน้าแตกแบบอับอายนะหน้าแตกจริงๆ ผมบอกคุณไว้เลยบางทีคุณอาจจะต้องมีประสบการณ์ที่ถ้าคุณไม่เคยหน้าแตกผมคิดว่าชาวราศีเมษครึ่งปีหลังอะถ้าคุณไม่ได้สร้างปัญหาเองนะถ้าแฟนคุณเป็นคนสร้างปัญหา บางทีแฟนคุณอาจจะดั้งยุบนะหรือไม่ก็ถ้าสมมุติว่าถ้าคุณเป็นคนสร้างปัญหาล่ะ บางทีคุณอาจจะโดนสักกระเบือเมียหรือดีไม่ดีนะถ้าคุณไม่ใช่ มีพันธะรัก 3 เศร้ามาติดพันแต่เผอิญว่าคุณน่ะตัวคุณเองอะไปพัวพันกับรัก 3 เศร้าไปพัวพันกับผัวชาวบ้านไปพัวพันกับเมียชาวบ้านระวังนะครับ ระวัง ระวังเสียงดังปะแปะปุ๊เงี้ยแล้วก็มีอะไรไหลออกมานะระวังนะระวังอันนี้ผมเตือนจริงๆนะเพราะไพ่มันบ่งบอกถึงการแตกหัก แล้วก็การพลัดพรากอย่างเจ็บปวด ผมเตือนคุณแล้วนะ อันนี้เตือนด้วยความหวังดี ส่วนผู้ที่ยังครองรักกันแบบปกตินะครับเป็นแฟนเป็นอะไรกันนะก็ระวังปัญหาทะเลาะวิวาทขัดแย้งไม่เข้าใจกันหรือว่าเรา ความเห็นไม่ค่อยตรงกันไม่ลงรอยกันไม่รู้เป็นเพราะอะไรนะครับทำไมอยู่ดีๆครึ่งปีหลังเนี่ยมันจะมีเหตุผลปัจจัยที่ทำให้คุณทะเลาะเบาะแว้งกับแฟนหรือไม่เข้าใจกัน หรือต้องยื้อยุดฉุดกระชากหัวใจกันทำให้เกิดความเหน็ดเหนื่อยและเบื่อหน่ายในความรัก นะ เอาอันนี้รวมๆพูดเป็นในแง่ดีแล้วกันถ้าสมมุติว่าใครยังไม่มีปัญหาใหญ่โตอะไรมากถ้ายังเป็นปัญหาเล็กๆหรือว่า ไม่ได้มีปัญหาขัดแย้งอะไรกับแฟนก็ขอให้ประคับประคองนะช่วงครึ่งปีหลังนะครับเพราะว่ามัน มีวี่แวว มี โอกาสที่จะทะเลาะกันและมีโอกาสขัดแย้งกันนะครับถ้าใครแข็งหน่อยถ้าใครแบบ ใจแข็ง ก็ยังอยู่ด้วยกันไปได้แต่ถ้าใครใจอ่อน คือแบบ อ่อนไหว ระวังการพลัดพรากจากลานะ ดีแต่ไพ่ใบนี้คือไพ่ใบนี้คือดีอยู่อย่างหนึ่งคือผมคิดว่ามันมีปัจจัยบางอย่างที่เกี่ยวข้องกับ ถ้าใครยังโสดนะ แล้ว รอใครอยู่ รอแฟนเก่า มีโอกาสเหมือนกันนะมีโอกาส แต่โอกาสที่บอกเนี่ยคือโอกาสที่เขาจะติดต่อกลับมาหรือโอกาสที่เราจะได้คุยกับเขาได้เจอกับเขาบ้างนะครับ แต่ถ้าคิดว่าจะกลับมารักกันเหมือนเดิมกลับมาครอบครองหัวใจกันเหมือนเดิมกลับมาเป็นเหมือนเดิม มันก็ลำบากหน่อยนะคืออย่างน้อยเราก็อาจจะได้แค่คุยได้เจอได้ พบกันคือครึ่งปีหลังเนี่ยถ้าพูดถึงเรื่องความสมหวังในความรักเนี่ยมันยัง เหนื่อยอยู่มันยังยากยังอึดอัดอยู่นะครับ โอเคครับขอบคุณมากครับที่รับฟังจนจบนะครับแล้วถ้าใครไม่สบายใจอะไรก็ LINE ID นะครับมันมีดูดวงส่วนตัวอยู่คุณไม่ต้องมาดูกับผมก็ได้นะครับคือผมอันนี้ผมพูดเฉยๆนะครับเพราะว่าบางคนถามบางคนน่ะขนาด <laughs> ผมเขียน LINE ID ว่าข้างล่างแล้วนะยังถามอีกว่าจะติดต่อได้ยังไง <laughs> ผมก็เลยบอก ก็เห็นไหมเนี่ย LINE ID นะผมนี้ผมไม่ได้ว่าเขาหรอกแต่คือว่าเขาอาจจะไม่เห็นไงอาจจะใจร้อนด้วยนะครับ ก็โอเคนะ ไม่ยังไงก็ขอบคุณมากครับที่รับฟังจนจบสวัสดีครับผมครับ พบกันใหม่คลิปหน้าราตรีสวัสดิ์